จากดูแลรักษาสภาพร่างกายในช่วงอากาศหนาวแบบนี้แล้วนะคะต้องดูแลรถยนต์ด้วยค่ะ
ครับ อืม
วันนี้พี่จ้อมีวิธีการดูแลรักษารถยนต์ในช่วงอากาศแบบนี้แล้วก็วิธีการขับขี่ให้ปลอดภัยด้วยนะคะ
ใช่ครับคุณเอิญคุณไก่ครับหนาวและอยู่ในเกณฑ์ที่หนาวมากแบบนี้นะครับรวมทั้งเรื่องของฝนที่เข้ามาด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการขับขี่และอุปกรณ์รถยนต์บางตัวนั้นจำเป็นต้องรู้ครับในช่วงนี้ครับ มาครับ สวัสดีครับกิติพันธ์นุตากุลครับจอจราจรของท่านมาแล้วครับในช่วงของเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับหนาวจนกระทั่งจัดรายการแบบนี้นะครับยังต้องถูมือนะครับฝนตกด้วยนะครับทำให้ขับรถลำบากบางท่านนั้นขับรถแล้วเกิดฝ้าขึ้นมาอีกวันนี้เรามีทั้งเรื่องของการแก้ไขเรื่องฝ้านะครับแล้วก็อุปกรณ์ของรถยนต์ที่ท่านผู้ชมควรจะตรวจสอบนะครับในการเดินทางในช่วง สามสี่ วันนี้ที่มีอุณหภูมิต่ำมากๆนะครับไปดูกันครับว่าเป็นเรื่องอะไรบ้างครับดูครับ ก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมเปิดฝากระโปรงก่อนเลยนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่นั้นถ้าอุณหภูมิต่ำๆนะครับก็มีความเป็นไปได้ที่แบตเตอรี่นั้นจะเก็บไฟไม่อยู่นะครับโดยเฉพาะแบตเตอรี่ที่ใช้งานมานานเพราะฉะนั้นไม่ควรจะจอดรถดับเครื่องทิ้งไว้นานๆเกินสองวันนะครับไม่งั้นแบตเตอรี่อาจจะหมดได้นะครับ เรื่องของยางกันบ้างครับเช่นเดียวกันครับอุณหภูมิต่ำๆอยู่นานๆแบบนี้จะทำให้ยางนั้นเกิดการหดตัวเล็กน้อยนะครับทำให้เกิดลมยางนั้นซึมออกมาจากยางได้ยางจึงมีแนวโน้มที่จะลมอ่อนนะครับในตอนเช้าๆท่านผู้ชมจะเห็นนะครับยางจะแบนอยู่นิดนึงนะครับลมยางอ่อนนั้นก็จะมี เหตุนะครับที่ทำให้เกิดยางระเบิดได้ในขณะขับขี่เช่นกันเพราะฉะนั้นเช็คลมยางด้วยนะครับ ไปในเรื่องของใบปัดน้ำฝนบ้างนะครับบนยอดภูยอดดอยครับช่วงนี้แม่คะนิ้งนะครับเหมยขาบนั้นแข็งตลอดเวลาครับจะทำให้ใบปัดน้ำฝนนั้นติดอยู่กับกระจกนะครับในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิต่ำแบบนี้เพราะฉะนั้นก่อนออกรถนะครับเราควรที่จะขยับมันสักหน่อยนะครับเพื่อให้ใบปัดนั้นขยับตัวได้เล็กน้อยและเป็นการรักษากลไกการทำงานของใบปัดไม่ให้ติดขัดและเสียหายด้วยนะครับ มาในเรื่องของเครื่องยนต์กันบ้างครับเครื่องยนต์นั้นหลายท่านมีความเข้าใจว่าอุ่นรถนานๆนะครับในช่วงของอุณหภูมิต่ำๆนั้นดีนะครับ ห้าถึงสิบ นาทีในอากาศหนาวมากๆแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่มีความจำเป็นนะครับเราสามารถสตาร์ทไว้สักหนึ่งนาทีจิบกาแฟสักจิบหนึ่งนะครับแล้วก็ออกรถก็สามารถที่จะอุ่นเครื่องได้นะครับในขณะออกรถนั้นก็ใช้อุณหภูมิคงที่สักประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรแรกนะครับเครื่องยนต์ก็จะมีอุณหภูมิที่จะพร้อมใช้งานครับ มาถึงในเรื่องของฝ้านะครับท่านผู้ชมถามกันมามากมายเหลือเกินครับส่วนใหญ่เวลาเกิดฝ้าท่านผู้ชมจะกดระบายอากาศให้ในรถยนต์ปิดไว้แบบนี้แล้วก็เปิดไล่ฝ้านะครับสองปุ่มนี้ทำงานพร้อมกันครับจะทำให้ฝ้านั้นเกิดขึ้นในรถได้ง่ายกว่าปกตินะครับเพราะว่าความร้อนด้านในรถกับด้านนอกรถนั้นไม่สมดุลกันนะครับสิ่งที่ท่านผู้ชมควรจะทำคือ การเปิดแอร์นะครับเปิดแอร์ไว้ครับแล้วก็ปลดล็อกตัวนี้ออกเพื่อให้อากาศนั้นระบายเข้ามาข้างในนะครับพร้อมกับแง้มหน้าต่างไว้นิดนึงนะครับนั่นจะทำให้ฝ้านั้นเกิดขึ้นได้น้อยหรือแทบจะไม่มีเลยจำไว้นะครับเปิดแอร์ไว้นะครับปลดล็อกตัวของอากาศที่ไหลเวียนข้างในไว้แล้วก็เปิดกระจกเล็กน้อยนะครับจะทำให้ฝ้านั้นไม่เกิดขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งว่ามีเคล็ดลับจากเว็บไซต์นะครับคุณไก่คุณเอิญครับว่าลองหาครีมโกนหนวดนะครับของสุภาพบุรุษนะครับมาป้ายป้ายที่กระจกแล้วเช็ดนะครับโอกาสเกิดฝ้าก็จะน้อยนะครับนี่ดีสำหรับคุณไก่นะครับคุณเอิญอาจจะไม่มีนะฮะครีมโกนหนวด
ครับ ขอบคุณครับพี่จ้อ